สวัสดียามบ่ายครับพี่น้อง ครอบครัวซันดาฟาร์มและพี่น้อง FC ทุกท่านครับ วันนี้เอาบรรยากาศการปรับปรุงพื้นที่นะครับ การปรับปรุงพื้นที่เอามาให้พี่น้องดู นะครับ พื้นที่ตรงนี้เดิมมันเป็นร่องมะม่วงนะครับปลูกมะม่วงไว้20 กว่าปีแล้วครับ ก็ขุดเป็นร่องไส้ไก่ เป็นของไส้ไก่ ทีนี้พอเรามาเลี้ยงควายมันก็ไม่เหมาะครับ เพราะร่องมันลึกควายตกลงไปก็ทำให้แท้งลูกนะปีนี้ผมเสีย ลูกควายไป2 ตัว เพราะ บ่อที่ลึกตรงนี้ครับ บ่อที่ลึก เนี่ยมันลึกจากชาย ลึกจาก ชายอะลึกมากครับ แล้วก็ น้องปิ่นนะครับ ตกจากข้างบนเนี่ยนะน้องสังเกตไหมครับตกจากข้างบนเนี้ยลงไปที่ในน้ำนะครับ ก็เลยทำให้น้องปิ่นแท้งลูก นะทีนี้ เราก็จะมาปรับปรุง ครับ ปรับปรุงใหม่ คือ <coughs> ปาดตรงนี้ให้เสมอเอาดินขึ้นมาถมทางนี้นะครับ ถมคูร่องนี้ ให้เสมอกับพื้นคอก ให้เสมอกับพื้นคอก แล้วก็จะขยายบ่อ นะบ่อตรงนี้จะขยาย ไปอีก ก็จะประมาณยาว 40 เมตร กว้าง 20 เมตรนะครับ ลึกก็จะเอาลึกสัก3-4 เมตรประมาณนั้น นะครับ ก็อยู่ที่ เราก็จะปรับดินช่วงนี้ช่วงต้นไม้ต้นมะม่วงนี่จะเอาลงหมดแล้วปรับให้เสมอ ทำเป็นพื้นที่ราบให้เดินนะครับ เดี๋ยว ก็จะ อัปเดตให้พี่น้องดูอยู่เรื่อยๆ พอ สำเร็จแล้ว ก็จะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้รถเพิ่งมาทำได้2 ชั่วโมงนะครับเพิ่งมากวาดได้2 ชั่วโมงก็ได้ประมาณนี้ ถ้าเป็นที่อื่นถามบางคนก็จะถามว่าวัวควายลงราคา นะครับวัวควายลงราคาแล้วทำไมลงทุนปรับปรุง ใช้งบประมาณเยอะแยะเพื่ออะไรครับ มันก็ต้องทำตอนนี้แหละครับ ตอนที่ราคามันยังไม่แรงนี่แหละ เพื่อเวลาวัวควายมีราคาเราก็จะได้ขายออกไปเพื่อชดเชยกันนะครับ เพื่อชดเชยกัน มันเป็นอาชีพแล้วนะครับ อาชีพเลี้ยงสัตว์เราทำเป็นผมทำเป็นอาชีพ หลักแล้ว มันจะมาทำเหยาะๆแยะๆไม่ได้ ก็ต้องเอาจริง ราคาจะขึ้นจะลงก็ไม่เป็นไร เรา ก็หมุนไปตามสภาพนะครับ ตามสภาวะตลาด ตลาดขึ้นเราก็ขายตลาดลงเราก็เลี้ยงต่อ ทีนี้การทำทุกอาชีพมันก็ย่อมมีการลงทุนพี่น้องครับ การทำทุกอาชีพทำงานทุกอาชีพย่อมมีการลงทุน การลงทุนมันก็เป็นเรื่องธรรมดา ทีนี้เราก็อยู่ที่การจัดการของเราว่าเราจัดการดีระดับไหน ถ้าเราจัดการได้ดีนะครับ เราก็จะคุ้มกับทุนที่เราลงไปเสียลงไป นะครับ ถ้าเราจัดการไม่ดี มันก็จะเป็นการเพิ่มทุนมากไป นี่ครับก็จะเห็นว่าตอนนี้ไม่ว่าน้องพรเองน้องก้องเองก็ขยายคอกกันผมเองผมก็ปรับปรุงคอกปีนี้ปรับปรุงเยอะนะครับปีนี้ลงทุนไปแสนกว่าบาทเลยนะฮะในสำหรับรถแมคโครนี้ก็ประมาณ20ชั่วโมงถึง30ชั่วโมงนะครับยังไม่รู้ว่า จะจบไหมนะก็ต้องเอาให้จบเอาให้ดีที่สุดนะครับดีที่สุดเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศแบบนี้มาให้พี่น้องดู อีกไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ถือว่าเป็นวันเริ่มต้นก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเก็บบรรยากาศมาให้ดูอีกครับว่าคืบหน้าไปถึงไหนแล้วครับ การเลี้ยงควายนะครับพี่น้อง มันจะขาดน้ำไม่ได้ นะน้ำสะอาดเนี่ยก็ต้องเปิดให้กินตลอด นะฮะ ถ้าเราปล่อยเขาขาดน้ำนี่ เขาก็จะมีร่างกายที่สุขภาพที่ไม่แข็งแรงนะครับ สุขภาพที่ไม่แข็งแรง เราก็จำเป็น นะฮะเนี่ยผมเองนี่ ใช้น้ำประปาเลี้ยงนะครับ ใช้น้ำประปาเลี้ยง วันหนึ่ง หมดเยอะนะครับหมดเยอะ 1,500 ลิตรนี่หมดนะฮะ ทุกวันเลย นี่ โอ้ย ลูกมาชนต้นไม้ผมแล้ว แล้วก๊อกน้ำก็ต้องทำหลบๆอย่างนี้ครับพี่น้อง ทำโชว์ไม่ได้ ก๊อกน้ำนี่ต้องทำหลบ ถ้าทำโชว์ ควายหักหมดครับ ไปดูกันครับ นี่พี่ขาว เดินไปดูสำรวจแปลงน้ำ เดี๋ยว ผมพาพี่น้องไปดูทางนี้นะครับเมื่อกี้ถ่ายทำอีกทางหนึ่ง เดี๋ยวพาไปดูหลังบ้าน จะได้เห็นภาพว่าผมปรับปรุง พื้นที่แบบไหนนะครับ บางคนถามว่าซันดาฟาร์มมีความเป็นอยู่ยังไง บางคนเข้าใจว่าผมนี่เป็นคนร่ำรวย <laughs> จริงๆไม่นะครับพี่น้องผมไม่ได้เป็นคนร่ำรวยคนเลี้ยงควายเป็นอาชีพเนี่ยแหละครับเลี้ยงควายเป็นอาชีพ หาอยู่หากินกับควายไปทุกวันทุกวัน นะครับบ้านพักก็ โอ้โห ไม่รู้นักเลงไหนมาคว่ำโต๊ะผมแล้ว บ้านพักก็จะประมาณนี้ครับนี่เป็นบ้านพัก เป็นห้องพักนะครับห้องพักก็จะประมาณนี้ แต่ทีนี้ก็ถม เอาดินขึ้นมาถมเนี่ยครับผมไม่ติด กับที่พักขยายเมื่อก่อนมันจะเป็นคูน้ำนะครับเมื่อก่อนเป็นคูน้ำ เราขยายไปอีกนะครับเนี่ย นี่ครับเป็นคูแบบนี้คูลึกๆนะครับ ทีนี้เราก็เอาดินเก่าครับมาถมให้เสมอกับพื้นคอก เพื่อเราจะ ปรับพื้นดินตรงโน้นให้เสมอหมดตอนแรกมันก็จะเป็น เป็นคูเป็นคลองไส้ไก่นะครับ น่านมาดูครับพี่น้องดูเลย เขาเห็นแล้วนะครับเขาเห็นร่องน้ำเขาเห็นทางไปแล้ว โน่นพากันไปเล่นน้ำแล้วครับ พี่น้อง พาไปเล่นน้ำแล้ว เห็นไหม สุดยอดไปเลย ตอนนี้เขาไม่ง้อตรงนี้แล้วนะครับไม่ง้อน้ำฉีดจากผมแล้ว โน่นเขาเดินไปดู สระกันแล้วครับ วันนี้ก็จะลงเล่นน้ำสระกัน ไปแล้ว พี่ขาวนำทีมครับพี่ขาวนำทีม อ้าว โอ้ลงแล้วครับลงแล้วครับ ผมจะขยายสระตามที่บอกเอาไว้นะครับความกว้างความยาวก็ประมาณยาว40เมตรกว้าง20กว่าเมตรนะครับ กว้างประมาณ30เมตรประมาณนั้น นี่เป็นไงครับ นี่แหละครับเป้าหมายที่ต้องการทำหนึ่ง ไม่ให้คันมันสูงนะครับไม่ให้คันคูสูงสองก็ ขยายสระน้ำนะครับขยายสระน้ำ ลูกๆผมนี่ไม่กลัวรถเลยนะพี่น้องรถไม่โคนี่ไม่กลัวเห็นไหมฮะ มาเล่นกับรถเฉยเลย นี่พอเขามีทางลงเขาก็ลงกันแล้ว แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้เราจะขยายสระให้กว้างให้ลึกให้ยาว น้ำมันไหลออกเองนะครับมันมีตาน้ำไหล เราไม่ต้องรอน้ำธรรมชาติ แต่ตรงนี้ มันจะเป็นจะต้องลงทุนนะครับพี่น้องพูดถึงแล้วก็เราไม่ลงทุนก็ไม่ได้ เราทำอาชีพนี้เป็นอาชีพหลักเราจะต้องลงทุนนะฮะต้องลงทุน มันจะต้องมีทุนสำรอง ถึงแม้จะร่ำไม่ร่ำไม่รวยแต่เราก็ต้องลงทุนทุกอาชีพอะครับพี่น้องขายผ้า ขายเสื้อขายผ้าพี่น้องก็ต้องลงทุนถูกไหมครับ ทำอะไรก็ต้องลงทุนทั้งนั้นแหละครับ โอเคครับ